สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ค่ะ วันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม วันจันทร์วันมีเสน่ห์ เป็นวันมงคลค่ะ คุณผู้ชมเป็นวันดี เป็นวันมีโชคมีชัยค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ บ่แม่นหมอดูเด้อค่ะ คุณผู้ชม ทักทายคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ เป็นลาวพัฒนาของเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม เซียนสกลคนหนองหานคนเดิมคนเก่าค่ะ ค่ะ เอ่อ คลิปที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางนะคะ ท่านเขาแค่ตัววิ่ง เพิ่นกะบ่คักค่ะ เพิ่นก็อยากให้เขาเบิดเนาะค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นอยากให้เขาจับคู่เข้า อ่า ตรงๆจังสิแหมค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็บ่ยอมดุดันคือกันค่ะ คุณผู้ชมใส่ใจคักค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ เซียนสกลคนหนองหานนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องนะคะ ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ขอขอบคุณพระคุณ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะ เขามาให้กำลังใจ เขามากดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเนาะค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกเรื่องค่ะ สำเร็จและก็มีความสุขนะคะ คุณผู้ชม อ่า บ่มีคำอื่นใดที่สิตอบแทนคุณผู้ชมเนาะค่ะ ก็คือ มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะ อยากให้ อยากเห็นคุณผู้ชมทุกคนค่ะ อยากเห็นหน้าเห็นตา อยากเว้า อยากทักทายเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ กันได้ม่วนได้ซื่นนำกันค่ะ เพราะว่าคนมักคือกันก็ต้องไปนำกันเนาะค่ะ แต่ว่าจินตนาก็มีหน้าที่ก็แค่เสนอแนวทางเท่านั้นค่ะ บ่สามารถไปทักทายกับคุณผู้ชมได้เนาะค่ะ ก็ทักทายทางคลิปโดยบอกให้คุณผู้ชมก็คือ ขอพรให้มีความสุขทั้งกายและใจกันทุกคนค่ะ สุขภาพดีกันทุกคน แล้วก็ขอให้สิ่งที่มักที่ชอบนะคะ ขอให้สมหวังค่ะนะคะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของเซียนหนองหานที่ให้มาค่ะ เป็นแนวทางจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางมีเข่ามีออกมีหลุดมีหยังค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าเซียนไหนค่ะ บ่ว่าเพิ่นสิดังปานใดค่ะคุณผู้ชมเซียนดังๆคนเขาเบิ่งเป็น สองหมื่น เป็นหมื่นกว่า สองหมื่น สามหมื่น ค่ะคุณผู้ชม ก็มีหลุดนะคะด้วยกระแสเนาะค่ะคุณผู้ชม ช่องเพิ่นใหญ่ค่ะ เซียนดังๆเข้าไป ถ้าเขา อ่า สิบงวดนะคะ มีเข้ามีหลุดสลับกันอยู่ คนกับเขาเบิ่งหลาย แม่นหลุดเพิ่นกับเขาเบิ่งหลายคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางของเฮากะบ่ต่างจากกับเพิ่นปานใดเนาะค่ะ เซียนแต่ละเซียนทางช่องจินตนา Channel ค่ะ อย่างเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เข้าดีค่ะ คุณผู้ชมเดินดีนะคะ โดยเฉพาะเป็นชุดวินของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม ชุดวินมีตัววินห้าหรือหกตัวมามาฝากมาค่ะคุณผู้ชมฝากมาในในชุดเต็มนะคะ เพิ่นฝากมาในนั้นตัววินจะมีเกินตัวที่เพิ่นจับให้ค่ะคุณผู้ชม คือเพิ่นจับให้แค่หกคู่ แต่ตัววินถ้าเราจับได้จริงๆอ่ะมีสิบ <coughs> มีสิบคู่นะคะ หรือสิบสองคู่จังซี่นะคะคุณผู้ชม แต่เพิ่นจับให้บ่เบิด ให้ไปจับตัววินชนกันเอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นการ แนะนำนะคะคุณผู้ชมแนะนำแนวทางค่ะ ที่จะปังได้เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า ถ้าเราจับสามตัวก็เอาตัวตัวเด่นตัวไอ้นั่นเพื่อนนะคุณผู้ชมเอาตัวเด่นตัววิ่งลูดนะคะ มาเป็นตัว อ่าเป็นหลักร้อยก็ได้คุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นหลักหน่วยนะคะจินตนาว่า ตรงมากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสังเกตเบิ่งค่ะ จินตนาไล่ย้อนหลังไปเบิ่งเนาะค่ะ ก็คือ อ่าส่วนมากค่ะ ตัวหลักนั่นแหละตัวเด่นนั่นนะคะเป็นตัวหลักร้อยค่ะคุณผู้ชม สิมาเลยบ่หลักร้อยกับหน่วยค่ะเนี่ยสูสีกันยุ่งสิล่ะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมเข้าไปเบิ่งแนวทางค่ะเพราะว่าแนวทางจากการคำนวณมีเขามีหลุดนะคะคุณผู้ชมก็ใส่สติจักหน่อยนึงค่ะเขามาเบิ่งแนวทางเนาะจินตนาก็ขอขอบพระคุณค่ะที่เสียสละเวลาเข้ามาคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจกับจินตนาค่ะมื้อนี้บ่สบายค่ะคุณผู้ชมเป็นวินวินตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์มาแล้วค่ะว่าจะลงตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะแนวทาง แต่ทีนี้ รู้สึกวินค่ะวินแล้วก็ บ่สบายค่ะคุณผู้ชมปวดหัวไปด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมออีกค่ะคุณผู้ชมไปตามนัดวันที่ยี่สิบหกค่ะ แล้วก็ ฝากคุณผู้ชมค่ะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะ จินตนา ไปหาหมอที่ใดได้บัตรคิวมาเนาะค่ะ เข้ารัฐบาลไทยคุณผู้ชมไม่บนก็ล่างค่ะสองตัวค่ะคุณผู้ชม เข้ามาอยู่นี่สี่งวดแล้วค่ะคุณผู้ชม สามสามงวดสามงวดค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่สี่งวดสามงวดค่ะ มีงวดเอ่อหกห้า แล้วก็มีงวดหกสองค่ะ แล้วก็มีงวด สามแปดคุณผู้ชมตรงๆเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม จินตนาไปที่โรงพยาบาลแล้วจะโชว์ บัตรคิวเนาะค่ะเนาะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะเฮามาลองเบิ่งงวดนี้ว่าจะเข้ากับรัฐบาลไทยบ่ค่ะสำหรับผู้ติดตามช่องจินตนา Channel เนาะค่ะเนาะจินตนาบ่มีแนวฝาก เพราะว่า มันเข้ามาแล้วก็ มันตรงๆไหมคะคุณผู้ชมมันกันกันก็เป็นบ่เป็นตาเชื่อมันก็ได้เชื่อเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะเอาคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม มื้ออื่นได้บัตรคิวมาแล้วงวดวันที่หนึ่งธันวาคม จังเจอกันพ้อกันมาตัดสินค่ะว่ามันบัตรคิวจะเข้าไปตรงบ่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจะบนหรือล่างก็ถ้าไปเบิ่งนำกันค่ะคลิปนี้ค่ะไปดูแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานกันค่ะคุณผู้ชมงวดวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เซียนหนองหานเพิ่นไห่มากค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันจันทร์ค่ะ ลาวพัฒนาวันจันทร์วันนี้นะคะ ค่ะเซียนสกลให้วิ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ บนล่างค่ะ หนึ่ง และ ศูนย์ เป็นตัววิ่งตัวรูดค่ะ คุณผู้ชมรูดเอาค่ะ ถ้าบ่อยากพลาดเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม แนวทางวันจันทร์นี้ให้ หนึ่ง กับ ศูนย์ วินกันกับ สอง ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ สอง ห้า หก เจ็ด แปด วินกันกับ หนึ่ง และ ศูนย์ ค่ะ บนล่างค่ะคุณผู้ชม คู่เด่นมี หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก ค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แล้วก็ คู่รองมี สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ตัวกันค่ะคุณผู้ชม กัน หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ สามตัว มีสองหางค่ะ หก สอง ศูนย์ แล้วก็ ห้า สอง ศูนย์ ค่ะ คุณผู้ชมมีสองชุดด้วยกันค่ะ เอาแนวทางของเซียนสกลมือนี้ค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทุกครั้งที่เขามาเบิ่งแนวทางขอให้มีความสุขขอให้มวลค่ะ คุณผู้ชม ดูให้เป็นค่ะ คุณผู้ชมดูให้มีสติดูให้ อ่า มีโชคมีหมานทุกคนค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แนวทางที่ได้มานี้จากการคำนวณค่ะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมถ้าหลุดก็ขอโทษขออภัยค่ะ แต่ถ้าปังก็ขอให้ปังปังมันมันขึ้นขึ้นไปทุกมือค่ะ คุณผู้ชม เริ่มจากวันจันทร์นี้ขอให้ทุกคนมันมันปังปังเด้อค่ะ ค่ะที่ผ่านมาเขาแต่ตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชมวิ่งเจ็ดนะคะ ถ้าผู้ใดวิ่งก็คงจะได้อยู่ค่ะแล้วก็ไปกลับน้ำเนาะเอางวดนี้ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์เข้ามาจินตนาขอให้ทุกคนจงมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ